วันนี้นะครับเรามาอยู่กันใน Poppy Playtime นะครับอย่างที่สัญญากันไว้ <laughs> ไม่กล้าเล่นเลยเอาจริงๆคือหน้าตามันน่ารักนะ แต่มันน่ารักยังไงมันก็ยังดูหลอนอยู่ดีอ่ะมันยังดูหลอนอยู่ดีอ่ะนะ อ่ะฮะวิดีโอ ผมอาจจะไม่ได้ แปลให้ทั้งหมดนะครับ
You are about to see the most incredible doll
อือหือเป็น ผู้ชายคนหนึ่งมาพูด
ever invented. Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world.
อือหือ คือเวลาผมแปลเนี่ยผม แปลไม่ทัน
A little girl can talk to her.
นะ เขาเหมือนพูดว่า เป็น หุ่นยนต์ที่
Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child.
แบบ หุ่นยนต์ที่ เจ๋ง สามารถโต้ตอบกับคุณได้แล้วมันจะเป็น หุ่นยนต์ที่แบบ
Hard to believe?
เทคโนโลยี แจ๋วที่สุดในโลกประมาณนั้นเขาบอกว่าผมเชื่อมั่นผมมั่นใจ
Just watch.
เขาหมายถึงตุ๊กตาตัวนี้ครับมันคือตัว
Poppy Playtime!
Poppy Playtime เวลาเล่นของ
Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
Poppy เขาบอกว่าเวลาดึงเชือกปุ๊บมันจะพูดกับทุกๆคนที่พูดกับมัน มันจะพูดว่าหวัดดีฉันชื่อ Poppy
Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
เสียงน่ากลัว มากอ่ะ Hello บาบา อือหือนี่ขัด
Perfect!
รองเท้าให้ด้วย
Thank you. Her hair is sturdy and won't come out when you brush it.
อือฮะหวี ผม หน้าตามันก็น่า
And smells just like a poppy flower.
กลัวจะไปเล่นกับ มันทำไมเหมือนของเล่นสมัยก่อนแบบ
Is there anything else you'd like to say, Poppy?
วูดดี้อ่ะเหมือนแกบบี้แกบบี้ใน
I'm a real girl, just like you.
Toy Story ตามันเบลมากคือแบบ
What's the time?
มันน่ากลัวจริงมันน่ากลัวจริง
And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co.
อือ ฮึ
is now offering factory tours at just $2.99 a person.
โอ้โหทำออกมาเยอะมาก อือฮึโอ้โห
An entire hour in the most magical toy factory on Earth.
โอ้โหโอ้โห
What are you waiting for? Come visit the factory.
นี่คือโรงงาน Poppy Playtime นะครับตอนยังไม่ล้างและนี่อะไรเฮ้ยเอ๊ะนี่อะไร
We can't.
นี่มันดอกป๊อปปี้ไม่ใช่เหรอ อะไรอ่ะ อ้าวทำไมตอนจบมาจบลงเอยที่ตรงนี้อ่ะ Poppy Playtime เวลาเล่นของ Poppy อ่ะมาเข้าเรื่องกันสักที ทุกๆคนเดี๋ยวผมขึ้นเป็นภาษาไทยให้ตรงมุมนะครับตรงนี้ผมขออนุญาตไม่อ่านแล้วกัน อือฮึ ทำไมไฟมันค่อยๆอ่อนลงอะ loading อ๋อ loading loading โอเค อ่ะฮะเข้ามาแล้วโอ้โห เข้ามาในโรงงานเก่านะ อือฮึอือฮึข้างหน้ามีอะไรกด ESC to pause ก็คือกด ESC เพื่อหยุดเกมมีเทปหยิบเทปมาดิ กด tab to view item อันนี้กล่องเกมใส่ไม่ใช่กล่องเกมผู้ผิดกล่องเทปใส่เข้าไปดูวันนี้อ่ะ
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
เฮ้ยฉัน ชื่อลิทเพเรีย อ่าฮะ
Toy Factory. If you're seeing this,
เดี๋ยวผมขึ้นเป็นสรุปตรงข้างๆให้แล้วกันนะ
then you're trespassing.
ว่าเขาเขียน
Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
ว่าอะไรเป็น สรุปใหญ่ๆข้างๆ อือฮึ
So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality Toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security.
เสียงเหมือนคนแบบ แก่ๆ ปะเหมือน ก็อายุเยอะแบบ เฮ้ยเว้ยเว้ยเว้ย เว้ยอย่างเงี้ย
For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities.
อือฮึ อือฮึ อือฮึอือฮึ
And that's one of the more tame aspects of our security system.
อืม บนรูปนี่มันคือเงาสะท้อนหรือว่าเป็นเหมือนหน้าคน
No spoilers. So, you've got my warning.
คือมัน เหมือนหน้าคนมากเลยอะ
It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
อือฮึฟังต่อ ไป คือเอาให้เหมือนคนจริงๆเลยไง มองจ้องทีวี ฮะหมดแล้วใช่ไหม ไปไหน ไปทางนั้นเหรอ ทางนี้ดีกว่า ไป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 มี like bro ด้วย eat healthy อันนี้อะไร มัน โอ้โห กระจกแตกมา กด E to open the door E โอเคอ่ะฮะ โอ้ย ของเล่นรางเลื่อน โอ้โห เฮ้ย แบบนี้ผมก็เคยมีนะ เป็นรถธรรมดาสมัยเด็ก สมัยเด็ก สมัยเด็ก <laughs> เป็นล้อในไงเลยพูดไม่ชัด นี่แมว ทางนั้นมีอะไร อะไรอะกระต่าย อันนี้ ฮักกี้ เฮ้ย ฮักกี้มันคือไอตัวนี้ปะไอตัวตอนต้นเกมอะ อือฮึออกดีกว่าไหม ออกเถอะ <laughs> เอ้ย น่ากลัว เอ้ย บื้อ ผมไม่ชอบเล่นเกมผีอะไรไอ้มันมีอะไรไหมไอ้ตรงนี้ <laughs> คือเวลาเล่นเกมผีแล้วมันโอ้โหอะไรอะเหมือนแปะมือเป็นรูปมือ คือยังไงหาบันไดใช่ไหม หาบันไดไปปีนแล้วก็มือ อ๋อ นี่ไงไอตัวป๊อปปี้อ่ะ ป๊อปปี้อยากจะเล่น สติกเกอร์เขียนว่าป๊อปปี้อยากจะเล่น ตุ๊กตาหยิบไม่ได้ อันนี้บอกว่าพนักงานเท่านั้น เขาให้จำตาม สีนี้ใช่
Once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities.
ไหม เนี่ยสีตรงรถไฟ อ่ะ เดี๋ยวผมสำรวจเพิ่มก่อน เนี่ยสีรถไฟอะไรเนี่ย
And that's one of the more tame
เขียวชมพูเหลืองแดง
aspects of our security system.
แดงเหลืองเขียวชมพูอ่าฮะ
No spoilers.
โอเค
So,
เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกัน
you've got my warning.
แดง เหลือง ชมพู เขียว ตามรถไฟจริงด้วย พนักงานเท่านั้น อือฮึ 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 ห้องวงจรปิด เปิดได้ไหม ไม่ได้ ที่นั่ง นั่งรออะไร ปรีมาก เทปอีกแล้ว เอามา นี่อะไรอะ อะไร ทีวีเปิดเทป อ๋อ ตามสี โอเค โอเค Playtime เวลาเล่น Grab Pack อ๋อ ก็คือไอ้ที่อยู่ในตู้ปะ ใช่ไหม เขาให้คนมองงี้ ใส่เข้าไปตรงข้างหลัง อ่าฮะ ให้ใส่ลงมาตรงมือ ใช้แทนมือ เอาไว้หยิบของได้ อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว มันเอาไว้ไอ้นี่ มันเอาไว้แปะมือตรงก่อนหน้านี้ ไอ้ที่เราเห็นน่ะ แล้วก็หยิบของจากที่ไกลๆ ใช้แทนมือเราเลยอะว่างั้นอะแต่ว่ามือเป็นมือแบบยืดได้ เหมือนแม่นาคเอื้อมลงมาหยิบมันอะ อะ เดี๋ยว เมื่อกี้คือเขาเอามือไปจับหัวแล้วก็กระชากหัวขาดเลย น่ากลัว อ๋อ สามารถเชื่อมได้ ขอบคุณ อ๋อ นี่คือเวลาอะไร นี่คือเวลาเล่น ก็คือในตู้นี้ใช่ไหม เอ้ย เปิดด้วย อือฮึ หยิบมาเลย สองข้างปะ อ๋อ มีข้างเดียว อ๋อ คือหาได้ต้องหาสองข้างใช่ไหม ตอนนี้เรายังมีแค่ข้างเดียว ตุ๊กตาหมีลองหยิบมาดิ อือฮะ อือฮะ กำไม่ได้อะทำไมไม่ยอมกำ เดี๋ยวไปตรงห้องตรงนู้น นี่ตรงนี้ พูดผิด ห้องตรงนี้ แล้วก็แปะมือซะ โอ้เดินเข้ามาได้เลยเหรออ่ะแปะมือ แปะมือ หามุมดีๆอ่ะฮะ นึกว่าจะมีแบบ jump scare อะไร มันจะมีอะไรไหม มันจะมีอะไรไหม โอเค <laughs> นึกว่ามันจะวิ่งมาหาเรา มันแค่ยืนใช่ไหม อือฮึ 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 ตัวสูงมาก อันนี้ห้อง testing ห้องฝึกซ้อม อันนี้ใช้มือเปิดได้ไหม อันนี้ห้อง power ห้องไฟฟ้า เปิดไม่ได้ ล็อก เฮ้ย ตกใจไอ้หน้าบ้าบอคอแตกนี่ทีเปิดใช่ไหม อ้าว เฮ้ย อะไรอ่ะ กระแสไฟฟ้าพุ่งไปทางนั้น เดี๋ยว เฮ้ย กุญแจเหรอ เฮ้ย กุญแจ หยิบมันมา หยิบใช่ไหม อือฮึ โอเค หยิบกุญแจมาก็มาเปิดห้อง power ใช่ไหม อ่ะ ลองดู เออ โอเค staff only เปิดไป ไม่มีตัวอะไรนะแบบ ฮักกี้วักกี้ใช่ไหม ผมไปศึกษาชื่อมาแล้ว อือฮึ ไม่มีอะไร มีตัวอะไรสีชมพู พิงค์ ให้เชื่อมสายไฟเหรอ อ่ะฮะ แตะมือดิ เดี๋ยวกัน อันนี้อะไร อ๋อ ให้ใช้มือจับปะ ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้ว จับดิ อือฮึ อือฮึ ปิวมาเลย แปะ แล้วไงต่อ อ๋อ เหมือนในนั้นเลย เอามารัดสายไฟ อ่ะฮะ แล้วก็ไปอีกที่หนึ่งใช่ไหม หาสายไฟ หาไอ้เสาไฟ เออ รัดแล้วก็ อ่ะฮะ โอเค ไฟติดแล้ว อะไรต่อ ออกอ่ะ ออก อ้าว เดี๋ยว ฮักกี้วักกี้หายไปแล้ว เฮ้ย ไอ้ตัวที่ยืนอยู่เมื่อกี้หายไปแล้ว ไฟเปิดด้วย เอ้ย น่ากลัว เยี่ยมยอดกระเทียมเจียว 400 บาท มันหายไปไหนอ่ะ เดี๋ยว เอาละวิ่ง เปิดประตู ปิดแล้วด้วยอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง มันจะมาจากด้านหลังหรือเปล่า เฮ้ย มันหายไปจริงๆนะเนี่ย เออ มันหายไปจริงๆ อ่ะนะ โอ๊ย ตรงนี้ไม่ต้องใช้สองมือ สองมือ ผมไปร้อนในด้วยที อ๋อ อันนี้เปิดได้แล้ว เพราะว่าสายไฟมันวิ่งไปทางนั้นแล้วไง อ่าฮะ เดินไป ไป ชิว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  ไม่มีอะไรมาก เฮ้ย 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 นั่นมันมือเจ้าไอตัวสีฟ้า เจ้าฮักกี้ เดินตามไปดีไหมไม่เอาห้องนี้เปิดไม่ได้เอาห้องเนี้ยอยากเล่าห้องเนี้ย ไม่เอาห้องนั้นไม่เอาเข้าจริงๆเหรอ อือฮะเข้าไปก็เข้าก็เข้า มันคงไม่มาหรอกมึงควันใส่หน้า เสียงดังมากปี้ออกมาเลย อืม อือฮึ อือฮึ อ่ะฮะ โอเค เป็นโรงงานยักษ์เหรอ โรงงานยักษ์อะไร ลดเสียงกัน อือฮะอ๋อกล่องเทปหาเทปสีเหลือง หาเทปสีเหลืองหาเทปสีเหลือง อือฮึ อุ๊ยอะไร ไม่ใช่เสียงในบ้านเรานะ อ๋อเสียงในบ้านเราใช่ใช่นกขี้ใส่หลังคาสตูดิโอเรา ให้ทำอะไรกันตรงนี้ ยังไง คือยังไงเดี๋ยวนะ คือเกิดอ๋อหยิบมาแล้วก็มาใส่อ๋อโอเคเข้าใจละไปหาอีกใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิดมันจะมีเลื่อนประตูอะไรด้วยนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวทำก่อนแป๊บหนึ่ง ตรงนี้อาจจะเงียบหน่อยนะต้องใช้สมอง ยังไงอะ มาจับเลื่อนนะตรงนี้อ่ะฮะอ่ะลองเลื่อน อือฮะเลื่อนไป อือฮะ อือฮึ นี่รูปโปสเตอร์อีกแล้ว นี่เทปสีเหลืองนี่เอามาโอเค นะฮะ เอาเทปสีเหลืองไปเปิดกัน นี่ตู้ใส่เทปเครื่องเล่นเทปแล้วก็ทีวี อ่ะดูกันต่อมีอะไร เดี๋ยวลองเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังเดี๋ยวไปแปลให้ชัดเจนก่อน แหมลำบากจริงๆเลยนะลิ้นเป็นแผลเนี่ย อือฮะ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  ไอ้นี่ตัวป๊อปปี้ อ่ะฮะ อือฮะเดินขึ้นไหม ไม่ทางไหน ตรงนี้มันต้องใช้สองมืออ่ะ ให้ต่อ เออฮะ อืม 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 อ๋อหยิบไปนั้นโอเคโอเคเจอแล้วหาอีกอันปะมันมี4อันต้องหาอีก2อัน หาก่อนอ่ะนี่อีกอันหนึ่งหยิบมาหยิบมาโอเค หาอีกอันเดียวอีกแค่อันเดียวเท่านั้นอยู่ไหนเนี่ย อันนี้ก็ล้มลงมาซะเหลือเกินอุ้ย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 ตกใจเตะถังขยะไอ้ล้อเลื่อนตกใจ อีกอันนึงอยู่ไหน
อยู่ข้างหลังนี่เปล่า เฮ้ยเฮ้ยผมเห็นเจ้าป๊อปปี้เมื่อกี้แว๊บๆแต่ช่างมันก่อนมันคงไม่ลงมาหรอกมั้ง อือฮึ ผมไม่เจอนะอีกอันนึงอะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงขอหาก่อน เอ๊ะมันจะอยู่ตรงไหนได้ มันจะอยู่ตรงไหนได้ เราเดินหมดแล้วไม่ใช่เหรอ เอ๊ะหรือว่าอยู่ห้องนี้
ไม่ดีมันต้องอยู่ห้องนี้ หรือว่าอยู่ห้องนี้เออลองหาดูดิ เดี๋ยวนะเราขึ้นไปชั้นบนดิ มันไม่มีแล้วนะเราเดินหาจนทั่วหมดแล้วอ่ะ อ่าฮะ เดี๋ยวเราเอามาเสียบก่อนดีไหมเอ้ย นั่นเห็นไหม เอาปิดแล้ว เอา อีหยัง เฮ้ยเมื่อกี้มันยืนน้อยจริงๆ เดี๋ยวเราเอามาใส่ก่อนแป๊บหนึ่งใส่ก่อนเดี๋ยวนะอ่าฮะแล้วก็อันนี้หาสีแดง เดี๋ยวนะเราต้องหา มันจะอยู่ตรงไหนได้
ก็เดินกันทั่วแล้วไม่ใช่เหรอ บ้าบอ เวลาเล่นเกมผีนะคะเทคนิคคือพูดให้มันฮาเข้าไว้
แต่อย่าใช้คำหยาบแค่นั้นเองโอ้เห็นแล้วนี่ไงนี่ไงนี่โอเคหยิบมาโอเคโอ้โห เออคงไม่มีอะไรคือเราเห็นวักกี้เต็มตาแล้ว อันนี้ใส่ไปทำไม อ่ะฮะ ไปคีบอะไรมาวักกี้มันอยู่ตรงทางนี้นะฮะ ไปคีบอะไรมา อะไรมองไม่ออกอะมองไม่เห็น อ่ะฮะคีบกล่องเหรอ กล่องหรืออะไร กล่องอะไรก็ไม่รู้ ใครอะเอาโยนลงไปข้างล่างอีกมือข้างที่สอง อ่ะได้มาแล้ว ได้มือข้างที่สองมาแล้ว ได้มาแล้วไปกันต่อ อ่ะฮะแปะมาทีละข้างไหมเออโอเค เป็นสายยางไปเลยไหม โอเคประตูมา เอ้ยทำไมมันแง้มๆอย่างนี้ ไม่เข้าใจเลย อ่ะลงไปตามทางแล้วกันเดี๋ยวผมขอเอาหน้าออกจากหน้าจอก่อนอือ แองเกอร์อะไร
เปิดสีแดงอ๋อทางนี้ น่ากลัวนะเนี่ยจริงๆเดี๋ยวแป๊บนึงหาก่อนฮะ ไม่มีตัวอะไรมานะมีนะเดิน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 อ่ะเปิดอีกอันนะโอเคเปิดอีกอันอ่ะตรงนี้ไม่มีอ๋อลัดสายไฟลัดสายไฟลัดเหมือนเดิมอ่ะเปิดไปอีกอันนึงหาอีกอันนึง อ๋อเปิดพร้อมกันอ่ะฮะโอเคหาทางได้แล้ว อ่ะฮะเดินตรงไปไปรีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่งคงไม่มีอะไรข้างหลังเราหรอกเอ้ยคิดว่ามันไม่มีอะไรข้างหลังเรา
มันเหมือนมีตัวอะไรอยู่ข้างหลังเราเลยปะเนี่ย ขนลุกไปเองขนลุกเฮ้ยตกใจเอ้ย ไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีอะไรหรอก ไอ้วักกี้ไม่น่ากลัวเลยมันก็แค่พวกของเล่นกระจอกกระเจอ อือฮะอือฮะ แหลกแหลก โผล่มาที่ไหนเนี่ย โอ้โห โกดังของเล่น ที่ผลิตของเล่น ผู้ผลิตเกมนี่ก็ทำอะไรเราใจหายหลายรอบแล้วนะเนี่ย พักหายใจก่อน โอ้ ขนลุกเต็มขาแล้วเนี่ย
อืม อือฮะอือฮะ ตรงนี้มีอะไร ประตูเอาไว้เปิดเหรอ่ะ หรืออะไร น่ากลัวนะเดี๋ยวผมเอาหน้าจอออกก่อน ผมเอาหน้าห่างออกจากหน้าจอคอมก่อน เออ เออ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 แบบนั้นแหละ มันจะยากแค่ไหนกันเชียวกับไอ้แค่เกมตุ๊กตาบ้าบอเนี่ย แค่นึกถึงหน้า
มันก็แบบ ขนลุกแบบจะตายแล้วอะ อ๋อให้หาเทปสีชมพู ชมพู หาเทปสีชมพู เลื่อนมาเลื่อนมาโอเค อือฮะนี่เทปสีชมพู ไปเปิดซะไปเปิดดู อ่ะเปิด เร็วเออฮะดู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  อ๋อหน้าจอสนิทแล้ว
So, Stella, what made you want
คราวนี้เป็นลูก แล้วอีกอย่างเวลามันขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นซับนะคะเพราะว่าหน้าจอผมมันบังไปอ่ะ กดเหมือนเดิมเหมือนเดิมแปะมือหนึ่งอีกมือหนึ่งไปแปะ แปะมือเลื่อนมาก่อนเลื่อนมา โอเค แปะรัดสายไฟเหมือนเดิมปะอ่ะฮะรัดสายไฟรัดนี้รัดนี้อ่ะฮะโอเค ไงต่อ เฮ้ย อือฮะ รัดนี้ดิอ๋อ เฮ้ยหรือว่าไงเดี๋ยวได้งง รัดอันนั้นก่อนเหรอหรือว่าอะไร เดี๋ยวนะเอาดีๆเอาดีๆแป๊บนึง ปล่อยก่อน เดี๋ยวนะ เดินสำรวจก่อน อ๋อต้องดึงพื้นตรงนี้ก่อนโอเคเข้าใจแล้วอ๋อมันทีละข้างนี่หว่า ทีละข้าง งั้นก็ดึงด้านนั้นน่ะแหละถูกแล้ว เดี๋ยวเราแปะดีๆอ่าฮะโอเคแล้วก็กระชากมาโอเคเข้าใจแล้วนี่ตรงนี้ตรงนี้ นะฮะดีๆเอ้ยอือฮะอ่าฮะโอเคกระโดดข้ามมาอือฮะอือฮะต่อ เดี๋ยว เออแปะอือฮึ รัดสายไฟมาแล้วรัดเลยเดี๋ยวทำไมมันรัดได้ทีละงงแป๊บนึง โอเคได้แล้ว อ่าฮะ อ๋อแล้วก็มาแปะอีกข้างหนึ่งอู้ โอเค เสียงไฟฟ้านี่ก็น่ากลัวน่ากลัว น่ากลัวน่ากลัวเลยอะ กระแสไฟฟ้าไปนู่น อย่าบอกนะว่าต้องลงไปอะลงไปมีหวัง jump scare 10 เท่า มันไม่น่ากลัวเลยมีคนมีผมเราก็ไปแบบสอบถามเพื่อนมาเพื่อนบอกว่าเคยเล่นแล้วไม่เห็นน่ากลัวเลย ดูยังไงมันก็น่ากลัวเลยนะ น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวลงไปลงไปลงไปอันนี้สนิมเคลอะลงไปลงไปลงไปกึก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 เป้ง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 โอเค ไม่มาแล้วมั้ง ไม่มาแล้วมั้ง อือฮึ power on เปิด power อ๋อฮะ
And
โอเคผม คิดว่ากด
being able to work at a toy factory, somewhere that can provide kids with that same experience?
ไม่มีอะไรแล้วนะต้องกด power on นี่แหละ ผมไปเดินมาจนทั่วแล้ว <coughs>
That's a pretty great feeling too.
เปิดแล้ว กดเปิดดิเฮ้ย
I don't know.
เอาเปิดดิโอเคเปิดแล้ว
To being a kid.
ไปไหนต่อดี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 
It's weird
นะฮะชักคันโยก
because adults are
ชักคันโยกอันนี้ผมไปดู
kids older.
YouTube มานะเมื่อกี้ชักคันโยกโอเค
Do you think anyone ever feels like an adult?
แล้ว ของเล่นมันก็จะหล่นลงมารวมร่างกันปะ
Bodies older, older,
อือฮึ
and
ไปหาไอ้เจ้าตากระดุกกระดิกบาโบ
human bodies just can't stay young forever.
ฮะ เออ นี่มาดูกรรมวิธีกันนี่ไหลไปทาง
There's things though, like some trees that can stay alive even while being way older than the person.
นู้นละ มา ปูตรงไหน เอ๊ะ เสียงอะไรแปลกๆเสียงอะไรแปลกๆเฮ้ย
The oldest people to ever live are still younger than.
โอ้ตกใจ ปาก ไอ้ตัวนี้มันปิด
I guess everyone is always young for some,
เปิดแล้ว เปิดแล้วเปิดแล้ว
right?
ของเล่นไหลมา เป็นหุ่นยนต์เหรอ สีเหลืองอ๋อแมว เป็นเสือสิงโตหรือเปล่าเสือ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  กังวลกังวลกังวล มันเสียงอะไรแปลกๆด้วยอ่ะ เฮ้ยข้างบนมีรถไฟโอ้ไฟติดก็ทำให้เราตกใจได้ด้วย ขออภัยด้วยนะคลิปนี้ผมเป็นร้อนใน อือฮะ เฮ้ยออกมีออกเลเซอร์ตรงนู้นด้วย ว้าเอ้ยไฮเทคนะของเล่นเตรียมตัวเตรียมตัวรอเดี๋ยวเราจะต้องหยิบของเล่นแป๊บหนึ่ง วิ่งไปทางหลังไม่มีอะไร เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราจะต้องหยิบของเล่นรอของเล่นออกมา รอนะรอ3 2 1หยิบมาเลยโอเค ไปต่อประตูตรงนี้จะได้เปิดออกสักที มาลุ้นกัน ทำไงอ๋อของเล่นมาวางวางดิวางไงโอเควางแล้ว เดี๋ยวมันจะเปิดประตูโอเค มายังไงต่อ ยังไงต่อยังไงต่อ ยังไงต่อ ยังไงต่อวะ โอ๊ยมุมมาเฮ้ยไอ้บักกี้มาแล้วทำไงประตูมันเปิดเข้าไปกันเดี๋ยววิ่งวิ่งเข้าไปโอ้โอ้โอ้ไม่ตามมาแล้วนะ วิ่ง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 นี่มันเป็นไฟฉายไฟฉายโอเค เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตรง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 โอ้ยมันมาทางนั้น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 วิ่งวิ่งวิ่งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายขึ้นขึ้นเฮ้ยเฮ้ยขวาดีกว่า ซ้ายแบะแบะแบะพูดงงสลับพันๆไปแล้ว อ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะ ไปกลิ้งวู้ ว้าว อ่ะฮะทางไหนทางนี้อ่ะฮะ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 เกลียดตาในท่อที่สุดแล้ว โอ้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 มันมาแล้วนะมันมาเลยนะเฮ้ยมันมาตกใจ อ่าฮะอ่าฮะวิ่ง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  ลงไปโอเคโอเคโอเคทางไหนทางนี้ no enter ไปไม่ได้ทำไมมันมาแล้วอ่ะมันมาแล้วมันมาแล้วไปโอเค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 ไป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 โอ้พูดอะไรไม่ได้น่าจะไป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 โอ้ยตรงนี้มันมีใครมาเพ้นสีอะไรลงไปลง ทำไงมันก็บอกว่าเอาดึงกล่องลงมาดึงลงมาทับมันดึงลงมาทับมันโอ้ยมา โอเค นี่ไงดอกป๊อปปี้อ่ะที่เขาบอกว่าให้ตามหาตอนต้นเกมนี่ นี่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 วิ่งไปหาวิ่งไปหา มันตายแล้วใช่ไหมมันตกลงไปอย่างนั้น อ่าฮะไปที่ดอกป๊อปปี้เร็ว นี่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  ที่บอกให้ไปหา flower flower ตอนต้นเกมอ่ะ นี่ไง โอเค เปิดแล้วครับน่ากลัวเลยนะเพราะว่าไอ้เจ้าไอ้ตัวสีฟ้าๆฮักกี้วักกี้มันหล่นไปตายไปแล้ว นี่ของเล่นโอ้โหของเล่นตัวน่ากลัวมาก เขาบอกว่า เวลาฮะเขาบอกว่าให้หันกลับไปอย่าเข้าไปเลยอย่าเข้าไปเลย อย่าเข้าไปเลยอย่าเข้าไปเลยบางคนก็บอกให้เข้าไปเลยบางคนก็บอกว่าอย่าเข้าไปเราเข้าไปดีกว่าเพราะว่าเกมบังคับ นี่มันบ้านเราหรือเปล่า หรือว่าคฤหาสน์อะไร น่าจะบ้านเราหรือว่าเป็นเก๋ แต่ไฟมันเปิดอ่ะมันก็ต้องเป็นอันที่มันยังไม่เจ๊งดิ บ้านเราหรือว่าคฤหาสน์ใคร แต่มันใหญ่มากนะ แต่ผมเริ่มปวดฉี่แล้วอ่ะมีห้องน้ำไหม ที่นี่มีห้องน้ำไหม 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 หาห้องน้ำหาห้องน้ำหาห้องน้ำแล้วโอ้โหไฟอะไรสีแดงเนี่ย ไอ้เจ้าไอ้นี่แน่เลยไอ้ตัวป๊อปปี้ใช่ไหม ใช่จริงด้วยโอ้โหห้อง อะไรเนี่ยแล้วไฟอะไรไฟดิสโก้อะ จริงไฟดิสโก้จริงด้วย อ่ะฮะทำไมเปิดกล่องอะเปิดอ่ะเปิดอุ้ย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  กระพริบตาด้วย ทำไม จอดำ คุณเปิดกล่องให้ฉัน อย่าจำซะแกนะ จบสักทีเล่นมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห ตั้งนาน คือเดี๋ยวผมเล่าเนื้อเรื่องย่อๆให้ฟังแบบสรุปแล้วกันนะก็คือเนื้อเรื่องมันก็จะแบบประมาณว่าเราคือมีคนส่งจดหมายมาหาเราบอกว่า ทุกคนน่ะคิดว่า พนักงานในโรงงานเนี้ยตายกันไปหมดแล้วแต่ความจริงแล้วเขายังอยู่ที่นี่เราเนี่ยก็เลยต้องกลับไปที่โรงงานนี้เพื่อที่จะแบบไปหาตัวแล้วเขาก็บอกว่าให้ไปหาประตูดอกไม้ซึ่งทีเนี้ยพอเรามาถึงประตูดอกไม้ปุ๊บอะเราก็เจอกับเจ้าป๊อปปี้ตัวนี้เนี่ยแหละซึ่งเขาใส่กล่องไว้เหมือนแอนนาเบลเป๊ะๆเลยที่ภาคเสียที่มีเด็กไปเปิดอะเหมือนเป๊ะๆเลยนี่ก็คือในเรื่องย่อๆของ chapter 1 นะครับมันยังมี chapter 2 อีกเพราะว่ามันขึ้นไงว่า chapter 1 เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอ chapter 2 ไปสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย